มาอยู่กันต่อนะครับในทันข่าวเช้านะครับ ช่วงนี้เช้าแบบนี้ไปเช็คดวงกันหน่อยครับ ช่วงนี้ Morning Horo เช้าเช็คดวงนะฮะใครที่จะมีดวงได้เงินแหมหรือว่าจะประสบอุบัติเหตุ เดี๋ยวฟังไว้เพื่อแก้ไขนะครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์เดียป่านชีวาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีค่
เอาละอาจารย์ครับเมื่อสักค
่ะ
ะ
รู่นี้ป่วยไปอย่างน่ากลัวมากฮะ
ค่ะ
บางคนวันนี้ต้องระมัดระวังกันหน่อย
อือหือ
นั่นน่ะสิ
หรือว่าอาจจะรับทรัพย์ก็เป็นไปได้
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต้อง
ฮะ
ที่
ติดตาม
เรามาเริ่มกันที่วันจันทร์
ครับ
ค่ะ
นะคะ วันจันทร์เสน่ห์ของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้อาจารย์บอกเลยว่าให้ทำตัวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอบอุ่นเข้า
อืม
ว้าว
ไว้ จะบอกว่าในเรื่องของความรู้สึก คือคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะดึงดูดคนเข้ามาโดยการที่เขาจะต้องเป็นที่
ฮะ
อื
ปรึกษา
ครับ
เป็นคนที่ทำตัวอบอุ่นนะคะใครอยู่
ม
อืม
ใกล้แล้วก็รู้สึกดีมากเวลาที่เขาดึงดูดความรู้สึกของเขาแบบนี้
ฮะ
จะทำให้คนรอบข้างยอมรับในตัวเขา แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่พึ่งพาได้
ค่ะ
อืม
เวลาไปจีบใคร เวลาที่ต้องการนำเสนออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รับความเมตตาที่ดีมากๆ
อาจารย์เดียก็จะบอกว่าให้พกถุงร้อนไปด้วยนะฮะ
อืม ไม่ใช่อย่างนั้น
ฮะ
ความอบอุ่นอยู่ใกล้แล้วแบบอยากคุย
ทุกที่
ใช่ค่ะแบบว่ามี
ด้ว ย
อยู่ใกล้แล้วก็ยิ่งอยากใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขา
ครับ
อืม
เวลาทำอะไรก็เสนอในแง่ของการที่ผมทำได้นะ คือเขาเรียกว่าสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้
อืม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 
ค่ะ
ดีสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดภาพลักษณ์ในเรื่องของเสน่ห์ของเขามากยิ่งขึ้น
ครับ
อืม
ด้วยแล้วก็ทิศนะคะที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ก็คือทิศตะวันตก
อืม
ดังนั้นบริเวณทิศตะวันตกอะค่ะ ให้เขานำสิ่งของสวยงาม
ครับ
หรือของที่มีความแวววาว
ฮะ
ค่ะ
หรือจะเป็นต้นไม้ที่เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ค่ะวางไว้บริเวณทิศตะวันตก ก็จะส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงของเขา
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสีเนี่ยบอกเลยว่าก็จะเป็นสีพวกมิเลเนียมต่างๆอะค่ะ สีที่เป็นมีความแวววาว
แวววาว
อืมอืมอืม
สีทองสีเงิน สีขาว สีครีม
ครับ
จะส่งเสริมที่ทำให้ภาพลักษณ์ของเขายิ่งเขาเรียกว่าออร่าจะยิ่งออกมาจากตัวมากยิ่งขึ้นนะ
ค่ะ
โอ
คะ ก็ให้ใช้สีนี้ในสัปดาห์
้
อืม
นี้ก็จะ คือเราสามารถแต่งได้ทุกสีแต่เวลาวันสำคัญหรือสิ่งที่เราอยากจะทำให้เฮ้ยอยากชนะอยากได้อะไรเงี้ยก็จะพยายามใช้สีนี้ใน
ครับ แล้ว
อืม
การทำ
สัปดาห์นี้ที่คนเกิดวันจันทร์ต้องระมัดระวังอะไรบ้างไหมฮะ
สิ่งที่คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังก็คือสิ่งที่เป็นความร้อนแรงอะค่ะ
อื
ไม่ควรพูดจารุนแรง
ม ฮะ
ห้ามใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ
อ๋อ
ฉุนเฉียวไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าทองของเขาตอนนี้กำลังสวย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาใช้ไฟมาพิฆาตทองปุ๊บ
อืม
สิ่งที่เขากำลังจะได้รับจะสูญไปเลย เหมือนกับว่าเวลา
ครับ
อืม
โกรธหรือเวลาโมโหให้นับ1ถึง10เวลาตัดสินใจอะไรนับ1ถึง7
อืม ฮะ
อะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ใจเย็นๆเข้าไว้นะใจร่มๆ
เนาะ
แล้วก็จะส่งเสริมที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้
เข้าไว้อืม ค่ะ
นะคะ
ครับ
อืม
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะเป็นเรื่องราวของคนดวงที่เกิดวันจันทร์นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้รู้แล้วเตรียมแก้ไขวันนี้ขอบคุณอาจารย์เดียวมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
มากๆค่
ครับ
สวัสดีค่
คน
ะ
ะ
คนหนึ่งที่เกิดวันจันทร์
ใช่เขานั่งยิ้มอยู่
อารมณ์ฉุนเฉียวเหมือนเข้าสู่วัยทองจริงไหมฮะคุณเอกครับ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงวัยทองแต่เป็นธาตุทอง
แต่ว่าจะฉุนเฉียวบ่อยเวลาอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ย ต้องนับ1 ถึง 10 ตลอด
คุณหมอบอกว่าใจเย็นๆนับถึง10 แล้ววนไปนับวนไป
ให้นับแค่ถึงเจ็ดพอ
เออ นับวนไป
นะฮะ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณหมอด้วยแล้วก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเช้านี้ครบถ้วนนะฮะข่าวสารต่างๆวันนี้ติดตามความคืบหน้าหลากหลายประเด็นนะครับติดตามข่าวกันตลอดทั้งวันวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ 5:30 น.ที่นี่โมโน 29 เช้าวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ